สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ กลับมาต่อกับ The Tarot Guide episode ที่ 6 3 4 5โอเค episode ที่ 6 EP ที่ 6 นะครับ อย่างที่ค้างเอาไว้แล้วนะครับ บอกเอาไว้แล้วตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ในเรื่องของการทำนายผังทำนายความรักเนาะ วันนี้เราจะมาดูผังการทำนายนะครับ ครอบครัวการงานก่อนละกันนะ ครอบครัวการงาน ใช้ไพ่ทั้งหมด10 ใบนะครับ 10 ใบผังการทำนายของอาจารย์เนี่ยจะไม่เกิน 12 ใบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 ใบ 10 ใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ 3 ใบอันนั้นเป็น ง่ายๆเนาะพูดถึงไปตั้งแต่คลิปแรกๆละ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วหลังคาเป็น metal sheet นะครับ แต่จะพยายามแข่งกับเสียงฝนนะครับ เพราะว่าอยากจะอัดให้จบ เพราะว่าอาจารย์มีงานเขียนรออยู่หลายอย่างนะครับ แล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็นเขียนเว็บไซต์เขียนบทความนะครับ เขียนดวง เขียนนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีในเรื่องของการจริงๆ อยากจะอัดคลิปเพิ่ม อยากจะอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องเล่าอ่ะเพราะว่าเรามีเรื่องเล่าเยอะนะครับ เพื่อที่เอาไปประกอบในบทความในเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของช่องของอาจารย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แตกสาแหลกนะครับ เป็นหลาย ๆ อย่าง แต่อาจารย์จะแยกไว้เป็น playlist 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 หมดแล้วว่าสายมูเตลูสายเที่ยวสายกินสายสร้างอาชีพอะไรอย่างนี้เนาะ สามารถเลือกดูตาม playlist ได้นะครับ เลือกดูตาม playlist ได้ ส่วนใหญ่คลิปวิดีโอที่อัดลงมาเนี่ยทำไมมันค่อนข้างหลากหลาย เพราะว่าอาจารย์จะเอาไปลงในเว็บไซต์นะครับ เอาไปประกอบกับบทความที่เขียนนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ เยอะแยะนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้เราจะพูดถึงขออนุญาตตะเบงเสียงนะครับ จะแข่งกับเสียงฝน เราจะพูดถึงเกณฑ์ในเรื่องของครอบครัวนะครับ ผังการทำนายแบบครอบครัว เอ้ย ครอบครัวไว้ที่หลัง <laughs> พูดผิด ผังการทำนายแบบการงานและการเรียนนะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ใช้ไพ่ทั้งหมด10 ใบนะครับ เดี๋ยวอธิบายหน้าผังไพ่ก่อนนะครับ ใครจดได้จดเลยนะ ใครจดได้จด ใครจดได้จดนะครับ อันนี้เปิดจากหนังสือนี่แหละ มีเงินยังไม่ออกลูก ฝนตก ไม่เอา เดี๋ยวแผลเปียก เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ หนีบหางตัวเองโอ้ อะไร อ๋อ แผล เจ็บแผล หมาน้อย <laughs> หมาน้อยเป็นแผลนะครับ หมาน้อยเป็นแผล นอนตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกนอนตรงนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวทำแผลให้แป๊บหนึ่ง ฝนมันตกนะครับ ถ้าแดดมันออกอะนะ ถ้าแดดออกเนี่ยวันนี้กะว่าจะล้างแผลแล้วก็ อยากจะอาบน้ำฆ่าเชื้อให้เขาสักรอบหนึ่งแต่ว่าวันนี้ฝนตก ถ้าฝนตกขนาดนี้บางที เรากลัวความชื้นนะเนาะ เดี๋ยวอาจจะแค่ เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ทำแผลให้ใหม่นะครับ ต้องใส่เสื้อเพราะว่าไม่งั้นเขาจะเกาขยเยอเลยเนี่ยหมาน้อย พลิกกล้องไปไม่ได้ไม่เป็นไร <coughs> โอเค โอ้จะได้ยินเข้าไปในคลิปไหมเนาะ ฝนหยุดแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วกลับมาว่ากันต่อ คลิปที่เท่าไหร่คลิปที่6นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ผังหน้าไพ่นะครับทำนายเกี่ยวกับการงาน แล้วก็การเรียนก่อนเนาะ ก็เมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง นะครับจดได้จดไปเลยเนาะไม่ต้องซื้อ นะครับการงานเนี่ยการเรียนเนี่ยจะใช้ผังเดียวกันนะครับซึ่ง ใบที่1นะครับสะท้อนสภาวะของเจ้าชะตานะใบที่2สถานการณ์รอบข้าง ใบที่3ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเจ้านายนะถ้าเป็นเรื่องเรียนก็คือครูบาอาจารย์นะใบที่4คนใกล้ตัวนะครับนั่นหมายความว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องหรือเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับที่เราไม่ได้สนิทสนมมากนะ ถ้าขึ้นไพ่ดาบแสดงว่าคนใกล้ตัวเป็นศัตรูนะอันนี้เป็นเลคเชอร์นิดนึง ใบที่5ก็คือบริวาร นะครับถ้าเป็นเรื่องงานก็คือบริวารลูกน้องลูกทีมอะไรก็ว่าไปนะ ถ้าไม่มีมันก็จะขึ้นเป็นสถานการณ์อย่างอื่นให้เรา หรือถ้าเป็นเรื่องเรียนก็คือเพื่อนฝูงที่สนิทกับเรานะคนสนิทนั่นเอง หรืออาจจะทายถ้าไม่มีตรงนี้เลยนะมันก็จะทายเป็นสถานการณ์ในอดีตไปนะใบที่6เป็นอนาคต ใบที่7ปัจจัยที่มีอิทธิพลในเรื่องงานหรือเรื่องเรียนของเรานะครับใบที่8นะครับแรงสนับสนุนจากครอบครัวทั้งในเรื่องการงานและการเรียนเช่นเดียวกันนะซึ่งไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคนรักก็ได้หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เหมือนกันนะเคยดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นบ่อย ใบที่9นะครับสิ่งที่ซ่อนในใจความกังวลความหวังและใบที่10นะครับสรุปภาพรวมนะเดี๋ยวเราลองมาเปิดไพ่ดูนะครับว่า วิธีการอ่านไพ่นะครับ การงานก่อนแล้วกันนะการงานสักหนึ่งหน้าไพ่นะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างไม่มีเจ้าชะตาเหมือนเดิมนะเอาเป็นการงานของ จริงๆก็อยากให้มีเจ้าชะตาเอาใครดีนะนึกถึงหน้าเพื่อนสักคนหนึ่ง อ่ะนึกถึงหน้าเพื่อนสักคนหนึ่ง นึกถึง <coughs> เจ้านายที่ทำงานเก่าแล้วกันนะการงาน ดูว่าการงานของแกนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นเช่นไรอ่ะหยิบขึ้นมาใบที่1นะครับ ไพ่แทนตัวหรือสภาพสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ สถานการณ์รอบข้างนะครับขนาบกัน2ใบนี้อ่านคู่กันนะครับใบที่3นะครับก็หมายถึงเจ้านายในกรณีนี้แกเป็นเจ้านายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นใบที่3เนี่ยอาจจะสะท้อนสภาวะของตัวแกเองนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คำ เป็นลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนแกนะครับมันก็คือถ้าเป็นเจ้านายเนี่ยมันก็จะเป็นระดับที่สูงขึ้นไปกว่าเจ้านายนึกออกไหม อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องการเรียนนะครับถ้าเป็นเรื่องการเรียนถ้าเป็นครูบาอาจารย์มาทายในเรื่องของการสอนนะครับเพราะฉะนั้นระดับนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอาจารย์ใหญ่หรือเป็นอะไรไปอย่างนั้นนะ ใบที่4นะครับก็คือ คนในสังคมรอบข้างเกี่ยวกับการงานหรือการเรียนเนาะอันนี้พูดถึงการงานโอ้โทษที คนในรอบข้างนะครับคนในที่ทำงานนั่นเองนะครับ ใบที่5นะครับก็คือหมายถึงบริวารลูกน้องคนสนิทนะครับ ถ้าเป็นใน พูดนิดนึงถ้าเป็นในส่วนของไอ้นี้เรายกตัวอย่างเป็นผู้ประกอบการเพราะนั้นใบที่4เนี่ยก็จะหมายถึง คู่ค้านะครับหรือว่าบริษัทที่เราดิวอยู่ด้วยนะมันจะเป็นลักษณะนั้นไปนะไพ่มันจะใหญ่ไปตามเกณฑ์ของเจ้าชะตานะครับ1 2 3 4 5ใบที่6นะครับก็จะเป็น อาจจะเป็นเหตุการณ์ใน อดีตก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นลูกน้องหรือบริวารคนสนิทก็ได้นะครับใบที่5นะครับถ้าเราเป็นระดับพนักงานก็จะเป็นหมายถึงเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะครับที่เราไม่ได้สนิทใบนี้จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราสนิทหรือเป็นลูกน้องในทีมของเรานะแต่ถ้าเป็นในสถานะของจะผู้ประกอบการนะครับใบที่3เนี่ยมันจะเป็น ลูกค้าหรือเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนที่ใหญ่ขึ้นนะครับเปลี่ยนจากเจ้านายก็จะเป็นระดับที่สูงขึ้นนะครับ เอา เดี๋ยวนะ <laughs> เลยเถิดลืมขอโทษทีนะ ใบที่3นะครับก็ถ้าแกเป็นเจ้านายอยู่แล้วนะครับก็จะหมายถึงเป็นลูกค้าหรือคนที่อุปถัมภ์แกนะครับระดับที่สูงขึ้นใบที่4นะครับก็คือ เพื่อนร่วมงานนะครับถ้าเราเป็นพนักงานก็หมายถึงเพื่อนร่วมงานแต่ถ้าเราเป็นเจ้านายนั่นหมายถึงเป็นคู่ค้าหรือเป็นบริษัทที่เราต้องดิวนะครับเพื่อที่นำสินค้ามาขายหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมาให้บริการอะไรก็แล้วแต่ ใบที่6นะครับจะหมายถึง ใบที่5โอ้ยไปกันใหญ่กันโต ใบที่5ก็จะหมายถึงนะครับ ลูกน้องหรือบริวารนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนทำงานก็อาจจะหมายถึงเป็นเพื่อนสนิทของเรานะครับก็คือเป็นคนที่แบบคอยช่วยเหลือเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นเจ้านายนะครับก็หมายถึงลูกน้องหรือบริวารนะครับใบที่6จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ สับสนนิดนึงนะขอโทษด้วยนะครับพยายามทำความเข้าใจแล้วก็จดในแบบที่ตัวเองเข้าใจแล้วกันนะ ใบที่เท่าไหร่ละใบที่7นะครับจะหมายถึง ปัจจัยรอบข้างที่มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของการงานของเรานะครับ นะฮะ ใบที่8นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ คนในครอบครัวที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองนะครับใบที่9สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่นึกคิดภายในใจนะครับใบที่10สถานการณ์สรุปนะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาวางหน้าไพ่กันดูนะ เรามาวางหน้าไพ่กันดู เริ่มไล่ไปเลยเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆพูดนะครับเพราะพูดเร็วแล้วก็รวนไปหมด ใบแรกนะครับแทนตัวเจ้าชะตานะครับเนี่ยเห็นไหมพอเรายกตัวอย่างว่าเจ้าชะตาเป็นเกณฑ์ของผู้ประกอบการขึ้นมานะครับใบแรกก็จะหมายถึงเนี่ย ความเพียบพร้อมนะครับความ อุดมสมบูรณ์นะครับทั้งสติปัญญาการบริหารการจัดการต่างๆนะครับ ใบที่2นะครับหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวละ นะครับ อาจจะเป็นธุรกิจที่ทำ2อย่างนะครับการจับปลา2มือทำธุรกิจ2อย่าง ขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับหรือเหตุการณ์ที่2หมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะมีในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนะครับก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะซึ่งก็น่าจะมีเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับเจ้าชะตาที่อาจารย์กำลังคิดถึงเนี่ยน่าจะเป็นแบบนั้น อันนี้ชัดเจนละอันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการทำงานที่มี2อย่าง3อย่างอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนะครับการทำสินเชื่อกับธนาคารนะครับเกี่ยวกับธุรกิจเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันมีสถานการณ์โควิดไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ของการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องขาดสภาพคล่องแล้วก็ต้องหา อะไรมาในเรื่องของมาประคองธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยนอกจากที่จะหมายถึง ถ้าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนทำงานนะครับไพ่ใบนี้จะหมายถึงเจ้านายนะครับแต่ในกรณีนี้เจ้าชะตาเป็นเจ้านายเสียเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะหมายถึงสถานการณ์อะไรที่มันใหญ่กว่าการเป็นเจ้านายซึ่งมันอาจจะหมายถึง ถ้าเป็นไพ่บุคคลก็คือบุคคลที่อยู่ในระดับสูงกว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรประมาณนี้ไปนะแต่เนี้ยไพ่แสดงออกมาเป็นสถานการณ์ของการเงินที่มันอาจจะกำลังย่ำแย่อยู่ในตอนนี้ของเจ้าชะตาท่านนี้นั่นเองนะ ไพ่ใบต่อไปนะครับ ถ้าเป็นในระดับพนักงานนั่นหมายถึงเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ได้สนิทนะครับจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราไหมหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นในลักษณะของผู้ประกอบการไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงเป็น คู่ค้าคู่แข่งหรืออาจจะเป็นบริษัทที่เราไปดิวนะครับอย่างเช่นกรณีนี้เจ้านายแกทำเกี่ยวกับธุรกิจทัวร์อย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงบริษัทตั๋วการบินนู่นนี่นั่นที่พักอาศัยอะไรต่างๆมีปัญหาไหมมีประเด็นอะไรกับเราไหมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับก็หมายความว่า เขาก็จะมีการเสนอราคามีการหยิบยื่นมีการนำเสนอมาให้เรานะครับเป็นทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรนั่นเองนะ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับก็จะหมายถึงแกเป็นผู้ประกอบการไพ่ใบนี้จะหมายถึงลูกน้องหรือบริวารหรือคนสนิทเลยนะครับหรือพนักงานในเครือของแกนั่นเองนะครับแต่ถ้า เจ้าชะตานะครับ ไม่ใช่ผู้ประกอบการก็จะเป็นในลักษณะของเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องลูกทีมของเรานะครับที่สนิทกับเราอันนี้คือคนใกล้ตัวนะครับไพ่ใบนี้ จะพยายามยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยเป็น2แบบเพราะว่าเวลาที่เราไปเจอเจ้าชะตาในหลากหลายรูปแบบเนี่ยเราจะได้เอาไปปรับใช้ได้ถูกเนาะ ไพ่ในใบนี้ก็ขึ้นมาแล้วว่าในห้วงนี้มันเป็นห้วงที่บริษัทเขายุติประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นลูกน้องก็คงจะแย่ๆกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ อนาคตนะครับจะมีเกี่ยวกับทางเลือกเกิดขึ้นนะครับว่า อาจจะ ต้องมีการตัดสินใจเกี่ยวกับทางเลือกนะครับว่าอาจจะต้องพลิกสถานการณ์ไปทำธุรกิจ ถ้าขายทัวร์อยู่นะครับอาจจะต้องไปดูในเรื่องของว่าทำทัวร์เกี่ยวกับทัวร์ทะเลทัวร์ไปเที่ยวทางน้ำทางอะไรแบบนี้ นะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมาไหมนะครับเราก็ต้องมาดูไพ่อื่นๆต่อไปประกอบไปด้วยเนาะเห็นไหม ปัจจัยที่มีอิทธิพลนั่นหมายความว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ยพลิกสถานการณ์นะครับมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางการพักผ่อนนะครับไปเกี่ยวกับริมน้ำเกี่ยวกับทะเลทริปทะเลอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะส่งผลให้ สภาวะการงานเนี่ยดีขึ้นนะครับ แรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวนั่นหมายความว่านะครับ คนในครอบครัวของเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างที่จะสนับสนุนในเรื่องของการเงินพอสมควรเลยนะค่อนข้างที่จะสนับสนุนในเรื่องของการสร้างการเงินนั่นหมายความว่าการกู้หนี้ยืมสินครั้งนี้อาจจะต้องให้คนในครอบครัวเนี่ยมาเป็นคนค้ำประกันนะครับหรือว่าเป็นปัจจัยที่มันจะส่งผลให้มันเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ จะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะครับความคิดก็คือช่วงนี้อาจจะชะตาเนี่ยอาจจะมีความคิดที่ค่อนข้างที่จะ ด่วนตัดสินใจกับเรื่องอะไรไปสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำเนี่ยก็คือเราอาจจะบอกเขาว่า อาจจะต้องค่อยๆตัดสินใจนะครับค่อนข้างใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าการตัดสินใจที่รีบร้อนหรือรวดเร็วจนเกินไปนะครับหรือเร่งรีบจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนนะครับเราก็ให้คำแนะนำของเขาไปในแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของนะครับ ในเรื่องของใบสรุปนะครับก็หมายความว่าเนี่ยถ้า ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับมีการกู้หนี้ยืมสินมานะครับมีเงินทุนสำรองแล้วนะครับลองปรับที่ไปทำในเรื่องของทริปที่เกี่ยวกับการพักผ่อนริมทะเลริมน้ำนะครับหรือว่าการเป็นทริปของ การออกเรือนะครับถ้าทำได้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำให้สถานการณ์ทางด้านการเงินการงานมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า King of Pentacles เนี่ยหมายความว่ามีความมั่นคงทางด้านธุรกิจการงานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต พักคลิปนี้แป๊บหนึ่งพอดีมีสายเข้านะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อ <laughs> กลับมาต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ติดสายนิดหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจบแล้วเอาคลิปนี้ให้จบก่อน นี่ยกตัวอย่างการงานไปแล้วเนาะยกตัวอย่างการงานในฐานะผู้ประกอบการนะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างการงานในฐานะของเป็น ลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานแล้วกันนะครับเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานดูซิว่าเราจะอ่านหน้าไพ่แบบไหนนะครับมันก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับมันแตกต่างกันนิดนึงก็คือตรงเลเวลของตำแหน่งต่างๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องใช้เทคนิคนะความเข้าใจส่วนตัวของเรานะครับสอดแทรกเข้าไปนะครับ ใบที่1นะครับแทนเจ้าชะตาเหมือนเดิมนะใบที่2สถานการณ์รอบข้างใบที่3นะครับใบนี้ก็จะกลายเป็นเจ้านายแล้วถูกไหมเพราะเมื่อกี้จากที่เจ้านายดูเองเจ้านายดูเองใบนี้ก็จะกลายเป็นสถานการณ์อะไรที่มันใหญ่กว่าเจ้านายนะเพราะฉะนั้นใบนี้ก็กลายเป็นเจ้านาย ใบที่ 4 เพื่อนร่วมงานนะครับใบที่5นะครับคือคนสนิทเพื่อนร่วมงานคนสนิทหรือเป็นลูกน้องบริวารในทีมของเรานะใบที่ 6 สถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นะครับใบที่ 7 ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการงานครั้งนี้นะครับใบที่8นะครับก็คือบุคคลรอบข้างคนในครอบครัวนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับซึ่งใบที่ 8 นี้อาจารย์บอกแล้วนะว่ามันอาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะครับใบที่ 9 นะครับ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่นึกคิดภายในใจนะครับ แล้วก็ใบที่ 10นะครับสรุปสถานการณ์ของงานครั้งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างว่าเป็น 1 ถ้าเป็นพนักงานทายยังไง 2 ถ้าเป็นเรื่องการเรียนทายยังไงนะครับจะให้เป็นออกหน้าไพ่อันนี้เลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ก็จะได้ เขาเรียกว่า ศึกษาไปเลยนะครับว่าถ้าหน้าไพ่แบบนี้ถ้าอ่านเป็นเรื่องงานเป็นแบบไหนถ้าหน้าไพ่แบบนี้อ่านเป็นเรื่องเรียนเป็นยังไงเนาะเอาเป็นแบบนั้นไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวางไพ่กันนะครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 กล้องเห็นชัดไหมเลื่อนไปหน่อย เดี๋ยวหมดอันนี้เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาอัดคลิป 7 ต่อนะครับจะได้จบนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ มีเลคเชอร์อะไรไม่เข้าใจมีข้อคำถามอะไรนะครับทัก แชทเข้ามาได้นะครับจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแชทในเพจนะครับ ไป่ล่งทาโร่ pailong.tarot นะครับชื่อเพจก็คือ The Tarot Guide นะครับให้ไพ่ยิปซีนำทางทักกันเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะครับไม่ห่วงวิชาไม่ห่วงความรู้นะครับ สามารถที่จะสอบถามได้หรือว่าใครอยากจะเรียนนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะสอนให้ฟรีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า อันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดลงไปในคลิปก่อนนะครับแล้วติดขัดตรงไหนเนี่ยแล้วเราค่อยมาสื่อสารมาเรียนกันนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามานัดเวลาก่อนนะครับเพราะว่า มีเวลาว่างเป็นห้วงเวลานะครับแล้วก็สามารถที่จะโทรมาเรียนได้นะครับสอนฟรีไม่คิดเงินนะครับสังเกตว่าช่องนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมาสติ๊กในเรื่องของอะไรนักเพราะว่าอาจารย์อยากจะได้รายได้อันนี้พูดตรงๆอยากได้รายได้จากค่าโฆษณาจากอะไรอย่างอื่นมากกว่านะครับเพราะว่าเงินรายได้ส่วนนั้นน่ะบางทีมันเอามาประกอบใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วเราก็ไปทำความดีไปทำอะไรเพื่อสังคมได้ด้วยนะครับ โอเค ใบที่ 1 มาดูซินะเกณฑ์ของเจ้าชะตานะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานเนี่ยเขามีเกณฑ์แล้วว่าเขาจะได้รับเงินนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนเงินโบนัสอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้เนาะสถานการณ์นะครับเกิดจากการ อาจจะเป็นการร่วมงานนะครับร่วมการทำงานถ้าเขาเป็นพนักงานประจำเนี่ยเราก็ต้องทายว่าเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า มีงานอะไรที่ต้องร่วมกันทำนะครับซึ่งงานตัวนี้เนี่ยก็จะอาจจะเป็นจ็อบพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นหน้าที่พิเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะส่งผลเนี่ยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยได้เงินก้อนหนึ่งนะครับเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเจ้านายนะครับเจ้านายเนี่ยแสดงอุปนิสัยของเจ้านายนะครับเพราะเจ้านายเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมัธยัสถ์นะครับแล้วก็ เป็นคนที่ ค่อนข้างรักษากฎระเบียบพอสมควรนะเห็นไหมเขาเป็นคนที่เอาพูดง่ายๆก็นั่นนิสัยส่วนตัวของเจ้านายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ หวงเงินหวงทองหวงทรัพย์หวงสินหวงนี่หวงนั่นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะรักษาสถานภาพทางธุรกิจของเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบแล้วมาระวังแบบนี้มากกว่านะครับ บุคคลรอบข้างนะครับที่ทำงานนะครับบอกแล้วอันนี้นะครับไพ่บุคคลรอบข้างคนรอบๆตัวเราที่ไม่ได้สนิทกับเราเนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นอุปสรรคนะครับขึ้นดาบเนี่ยหมายความว่าคนเหล่านั้นน่ะหรือคนคนนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นศัตรูกับเรานะครับแต่อันนี้ขึ้นเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมานะครับหมายความว่า บุคคลรอบข้างเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ทำตัวเหินห่างกับเรานะครับหรือตีตัวออกจากเรานะครับ พอสมควรนะจะด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ยังไม่ทราบนะครับ คนสนิทของเรานะครับหรือลูกน้องหรือบริวารของเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร รักสนุกชีวิต ค่อนข้างที่จะรักอิสระนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าพูดถึงนิสัยของเขานะครับก็บางทีมันก็เตือนให้เจ้าชะตาระวังนิดนึงนะครับก็คือลูกน้องหรือบริวารเนี่ยเป็นคนที่ชอบ พูดจานะครับชอบพูดปดนะครับต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อนาคตนะครับความสุขสมหวังในสิ่งของการงานเนี่ยสิ่งที่คิดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ให้ดูนิดนึงนะไพ่เลข10เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ cover ชัดเจนนะครับว่าเป็นไพ่ของความสมบูรณ์แต่มันจะมีความสมบูรณ์ที่ต่างกันนะครับถ้าผิด10ถ้วยเนี่ยทายในเรื่องของความรักก็จะหมายถึงชีวิตรักที่สุขสมบูรณ์เห็นไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของความมั่นคงความปรารถนาในเรื่องของการงานความสำเร็จนะครับเรื่องเรียนก็เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเรียนในต่อจากนี้นะครับจะมาพูดกันถึงเรื่องเรียนนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินนะครับบนได้ไหว้ขอโอกาสทางการเงินมาถึงแล้วนะครับเรื่องครอบครัวสมบูรณ์สุขพร้อมเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับไพ่หมายเลข10เนี่ยค่อนข้างที่จะสื่อสารถ้าเป็น10ไม้เท้านะครับก็หมายถึงการงานที่มันเติบโตถึงขีดสุดแล้วแล้วเราก็ต้องเหนื่อยกับการที่ต้องดูแลหลายๆอย่างในเวลานั้นไพ่10ถ้วยก็จะเป็นในเรื่องของความสุขสมหวังสมบูรณ์นะครับ10ดาบนะครับก็คืออุปสรรคมาเต็มเช่นเดียวกันนะครับแต่10ดาบ ถ้าทายในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายวัสดุก่อสร้างหรือว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากเหล็กทำจากอะไร โลหะอะไรพวกนี้นะนั่นหมายถึงเป็นตัวแปรของธุรกิจของเขานะอาจจะไม่ใช่อุปสรรคซะ 100% นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเขาทำงานอะไรนะครับ อย่างที่อาจารย์พยายามบอกว่า1เราต้องรู้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยเขาทำงานอะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้แปลไพ่ได้ตรง และถูกต้องกับเกณฑ์ของเขานะครับ ถึงไหนละ10เหรียญนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ โชคลาภเงินทองนะครับความเติบโตทางด้านเงินทองถึงขีดสุดเช่นเดียวกันนะมาต่อ <coughs> ไพ่ใบนี้นะครับก็จะเป็นตัวแปรของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละนะครับเกี่ยวกับการงานเรามาดูซิมันคืออะไร เป็นไพ่คิงขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าอะไร เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ King of Wands นะครับ King of Wands ถ้าถามว่าใน เรื่องของการงานเนี่ยพูดไปค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับหมายถึงการงานที่ค่อนข้างที่จะ เป็นรูปเป็นร่างนะครับหรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ King of Wands นี่นะครับยังแปลความหมายได้มากกว่านี้อีกนะครับขายหนังสืออีกแล้ว <laughs> พยายามจะเปิดให้ดูบ่อยเหลือเกินนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกแหละถ้าเกิดว่าเวลาที่เราอ่านอะไรเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจก็เปิดหนังสือนะ อันนี้อาจารย์ไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> King of Wands นะครับเรื่องงานเห็นไหมจะเป็นในลักษณะของผู้ระดับผู้บริหารเจ้าของกิจการงานค่อนข้างมั่นคงสร้างฐานะด้วยการลงมือทำจริง สถานการณ์ทั่วไปนะครับเป็นงานที่การใช้พลังความคิดความสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าชะตานี่นะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องครีเอทีฟเนี่ยได้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะขึ้นมากๆเลยนะครับหรือไม่ก็ King of Wands เนี่ยมันค่อนข้างจะสืบเนื่องมากับไพ่ที่เดินทางใช่ไหมมันก็มี Page of Wands นะครับแล้วก็ Knight of Wands นะครับถ้าไพ่เดินทางใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะเป็น King of Wands กับThe Chariot นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย King of Wands เนี่ยอาจจะหมายถึงการค้าที่การติดต่อกับต่างประเทศก็ได้นะเพราะว่าไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาเห็นไหมแล้วก็ถือโลกไว้อยู่นะครับหมายถึงการสื่อสารที่ ข้ามพรมแดนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะในเรื่องของการงานเลยแหละนะครับเพียงแต่อาจจะติดปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกน้องนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นะอันนี้คือบุคคล ที่ support อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายนะครับก็อาจจะหมายถึงภรรยานะครับเพราะว่าภรรยาอาจจะมีฐานะทางการเงินแล้วก็ support เจ้าชะตาอยู่ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะครับตรงเนี้ยมันก็อาจจะหมายถึง คุณแม่หรือว่าเป็นครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้นะครับเป็นไพ่เศรษฐินีนะ สิ่งที่คาดหวังนะครับก็คาดหวังชัดเจนว่าอยากจะได้การงานเนี่ยอยากจะให้มันสุขสมบูรณ์แหละอยากจะให้แบบมันเต็มอ่ะอยากจะมีงานเยอะๆเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะเพราะต้องดูแลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้เนาะใบสรุปนะครับมีไพ่สามดาบขึ้นนั่นหมายความว่า เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นในทิศทางที่ดีนะครับแต่ ไพ่ใบสรุปเนี่ยมันขึ้นไพ่สามดาบขึ้นมานั่นหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีความคิดนะครับมีความคิดในเรื่องของการแบ่งแยกนะครับมีความคิดในเรื่องของการแบ่งแยกมีความคิดในเรื่องของการ ระแวงนะครับปวดหัวใจคือเหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะเห็นปัญหาที่มันขึ้นมาเนี่ยจากในไพ่ต่างๆแต่ปัญหามันได้มาขึ้นในไพ่สรุปนั่นหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องตัดความคิดหรือความรู้สึกแบ่งแยกความรู้สึก เจ็บปวดกับเรื่องบางเรื่องเนี่ยออกไปให้ได้นะครับเพราะตัดออกไปบ้างปั๊บเนี่ยสถานการณ์ทางการงานทั้งหมดเนี่ยมันดีขึ้นมาเลยทันทีนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะเปิดไพ่ขยายให้เจ้าชะตาก็ได้นะครับว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ยตัดในเรื่องของความคิดหรือการแบ่งแยกนะครับความเจ็บปวดหัวใจในเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือว่าอุปสรรคเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวเจ้าชะตาเองนะครับก็คือเป็น บางคนเนี่ยเขาจะมีบุคลิกเหมือนกับว่า นิสัยของเขาอะเป็นอุปสรรคของเขาเองก็เป็นไปได้ถ้าตัดไปได้ล่ะมันจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เปิดไพ่ขยายขึ้นมาให้เขาขึ้นมานะครับเห็นไหม ก็ หนึ่งนะครับ เจ้าชะตาจะต้องยอมเสียสละตัวเองนะต้องเลิกคิดแบบนี้นะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นะครับไพ่ The Hangman ขึ้นมานะครับเมื่อเอาชนะตัวเองได้ปั๊บความสุขสมบูรณ์นะครับและความมั่นคงทางการเงินนะครับและการงานจะเกิดขึ้นทันที อันนี้เราเปิดไพ่ขยายให้กับเจ้าชะตาได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูคำแปลในเรื่องของการเรียนบ้างอาจารย์พูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเริ่มหิวข้าวแล้ว เรื่องของการเรียนนะครับก็สามารถที่จะทายได้ว่าโอเค เจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะได้รับทุนการศึกษานะครับจาก อาจจะเป็นเรื่องของการทุนการศึกษาที่จะมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยเห็นไหมหรืออาจจะได้ไปเรียนต่อในสถาบันการศึกษาที่สูงขึ้นหรือที่ใหญ่โตขึ้นมากกว่านี้นะครับเนี่ยไพ่ใบนี้ทำไมถึงแปลว่าเป็นทุนการศึกษาเพราะว่าเนี่ยไพ่ใบนี้สี่เหรียญเนี่ยหมายถึงทุนได้นะครับหมายถึงทุนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านให้การสนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาเพื่อที่จะให้ไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือนะครับถ้ามี The Chariot เข้ามาเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปเรียนเมืองนอกเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆของเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างทำตัวตีตัวออกห่างนะอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยไม่ได้ คลุกคลีกับเพื่อนก็อาจจะเป็นไปได้เนาะในส่วนของเพื่อนสนิทนะครับต้องเตือนเพื่อนสนิทนิดนึงนะครับเพื่อนสนิทเนี่ยบางทีเป็นคนที่ขี้โม้ขี้โกหกนะครับแล้วก็ชอบทำอะไรเอาแต่ใจนะครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับบางครั้งเราก็ต้องเตือนเตือนเพื่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ ความสุขสมหวังนะครับในด้านของการความคิดในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันก็จะเติบโตขึ้นมานะครับเพราะว่าเห็นนะไพ่ใบสรุปมันก็ดีนะครับอาจจะต้องเรียนหนักขึ้นก็ตามนะครับแต่ก็ได้ทุนการศึกษาได้อะไรต่างๆตรงนี้ขึ้นมานะครับส่งผลให้การเรียนในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสมั่นคงเพราะว่า ทางด้าน ครอบครัวที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะครับก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงนะครับโดยที่เราอาจจะดูตรงนี้เราเห็นแล้วว่าคุณแม่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าด้วยความที่เจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นเกินไปนะครับเพื่อนก็เลยเข้าไม่ถึงก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นทุนการศึกษาตรงนี้มันอาจจะเป็นทุนที่มาจากความสามารถนะครับอาจจะมาในเรื่องของการชนะเรื่องของงานกีฬาหรือเรื่องของการสามารถในเรื่องของการไปสอบแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของ ชิงทุนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงก็เหมือนเดิมนะครับคือเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับตัวเองนะครับไม่มั่นใจในตัวเอง มีความคิดในเรื่องของการแบ่งแยกนะครับบางทีเราแบ่งแยกกับเพื่อนเกินไปไหมหรือว่าการ แบ่งชนชั้นวรรณะหรือความเจ็บปวดหัวใจด้วยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องหาวิธีแก้ก็ค่อนคล้ายคลึงกับที่ทายในเรื่องของการงานเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นโอเคจบไปเนอะไพ่สำหรับในเรื่องของการงานและการเรียนนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเดี๋ยว อาจจะต้องขออนุญาตตัดไปเป็นคลิปหน้านะครับเพราะฉะนั้นจะไม่จบที่7คลิปละอาจจะเป็น8คลิปคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวและเกณฑ์อายุแล้วกันเนาะแล้วก็คลิปสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ ไพ่เกี่ยวกับ การดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็อาจจะพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็น่าจะจบนะครับสำหรับ The Tarot Guide นะครับทั้งหมดจะมี8 episode นะขออนุญาตขยาย episode นิดนึงเพราะว่า1ฝนเริ่มตกเดี๋ยวเสียงจะดังอีกเหมือนเดิมนะครับ2ก็คือ ตอนนี้หิวข้าวละเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อน <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ อย่างไรเสียนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่บันทึกตามสายนะครับจะพยายามสรรหาสาระเรื่องราวนะครับที่มีประโยชน์มาลงบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเนื้อหาที่ค่อนข้างหลากหลายเนี่ยเพราะว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยจะต้องเอานะครับคลิปวิดีโอนะครับบางทีเนี่ยเอาไปประกอบในบทความนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องที่อยากจะเล่าอยากจะทำก็คือเป็นเรื่องราวที่ใช้ในการเขียนบทความด้วยนะครับที่ www.bantuektamsai.com นะครับที่กำลังปั้นใหม่นะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราทำเว็บไซต์เก่าแล้วเราเพิ่งเปลี่ยนโดเมนเนมมานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ